ร่วมด้วยช่วยป้องกันน้ำท่วม เพื่อให้โอกาสในการเกิดน้ำท่วมนั้นลดลง เราควรจะต้องช่วยกันค่ะ สิ่งแรกคือเราจะต้องเลิกตัดไม้ทำลายป่านะคะ คอยช่วยกันสอดส่องดูแลและรายงานให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทราบค่ะ เมื่อพบเห็นการลอบตัดไม้ทำลายป่า นอกจากนี้ก็ไม่ควรก่อสร้างสิ่งที่มีส่วนทำลายหรือทำความเสียหายให้กับเส้นทางที่น้ำไหลผ่านนะคะ ควรเลิกนิสัยทิ้งเศษขยะ เศษพลาสติกลงในแม่น้ำลำธารหรือคลอง แล้วก็ควรจะสนับสนุนกิจกรรมในชุมชนของตนเอง ให้มีการเรียนรู้วิธีป้องกันน้ำท่วม อย่างน้อยที่สุดก็ถือเป็นการพึ่งพาช่วยเหลือตัวเองได้ในยามฉุกเฉินค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือด้วยการลอกคูคลอง ขุดคลองและท่อระบายน้ำทางระบายน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยสามารถไหลระบายผ่านลงทะเล ลงแม่น้ำได้อย่างสะดวกขึ้น รวมทั้งช่วยกันซ่อมแซมฝาย รณรงค์การปลูกพืชให้อุ้มน้ำซึ่งจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมได้ในระดับหนึ่งค่ะ ควรจัดอาสาสมัครให้แบ่งหน้าที่นะคะ เพื่อรับมือกับภัยน้ำท่วมโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน แล้วก็จัดให้มีเวรยามคอยติดตามสถานการณ์ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน จัดเวรให้คอยดูน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน ในกรณีฉุกเฉินไว้ด้วย และการจัดสร้างที่หลบภัยอย่างเช่น ในบริเวณที่สูงเป็นทั้งแบบชั่วคราว และค่อนข้างถาวรค่ะ